สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแอดมินเกมกับแอดมินเบียร์เช่นเคยกับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดในราคา หมื่นสี่พัน บาท ตัวนี้ได้อุปกรณ์เต็มชุดแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi เราก็จัดแถมให้เช่นเคยนะครับประกอบฟรีลงโปรแกรมฟรีนะครับลงเกมให้ฟรีเป็นบางเกมด้วยนะครับอ่ะโอเคยังไงวันนี้แอดมินเกมกับแอดมินเบียร์เนี่ยก็ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ไทยกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะวันนี้ปีใหัม่ไทยเนาะเดือนเมษาหรือเดือนสงกรานต์นั่นเองนะครับจริงๆเดือนสงกรานต์เนี่ยเป็นเดือนแห่งเขาเรียกว่าเดือนแห่งครอบครัวครอบครัวคืออะไรนะครับครอบครัวก็ประมาณว่า
สวัสดีคร บ
วันหยุดเทศกาลยาวๆเนี่ยให้พี่น้องทุกคนเนี่ยกลับบ้านไปเจอหน้าตากันนะครับได้อยู่ร่วมกันนะครับได้ใช้ชีวิตได้ใช้อ่าอะไรนะ วันวันหยุดยาวอยู่กับครอบครัว
อ่าใช้เวลาร่วมกัน
อ่าอยู่กับครอบครัวนะครับ
วันรวมญาติกัน
อ่าญาติคนไหนที่แบบไม่ได้เจอกันก็อาจจะได้เจอกันแต่ช่วงนี้ก็อย่าลืมนะครับเป็นช่วงที่อ่า social distancing นะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ให้เพื่อนๆทุกคนก็ดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะครับนะเจอหน้ากันญาติพี่น้องก็สอบถามกันว่าใครเป็นไข้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อให้กับตัวเองเนี่ยปลอดภัยแล้วก็คนในครอบครัวปลอดภัยนะครับแต่ถ้าไม่มีปัญหาอุ้ยหัวแตกแต่ถ้าไม่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อไข้หรือเรื่องอะไรก็สบายใจได้เลยนะครับก็อยู่กับครอบครัวได้แบบสบายๆเลยอ่ะโอเคยังไงก็เดี๋ยวนี้เรามาดูกับคอมพิวเตอร์ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทได้อุปกรณ์เต็มชุดแบบนี้อ่ะวันนี้ทำไมได้มีเกมมา test กับเกม พี บี ครับก็แน่นอนเลยครับลูกค้านะน้องๆที่ทำการจัดชุดนี้นะครับขอเกม พี บี ว่าเล่นลื่นไหมเล่น stream ได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้ก็เลยจัดให้เต็มที่ไปเลยวันนี้ก็เลยให้มินเบียร์เนี่ยมาเป็นคนเล่นเกม พี บี ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับกับงบ หนึ่งหมื่นสี่พัน ว่าเล่นลื่นขนาดไหนแต่ก่อนที่เราจะไปดูไอ้มินเบียร์เล่นเกมเนี่ยเราจะทำการไล่สเปคให้เพื่อนๆได้ทราบกันก่อนเลยว่าสเปคนี้มีอะไรบ้างมามาดูกันเลยเริ่มตั้งแต่ตัวเคสเลยครับตัวนี้เป็นเคสของ ไอ ที Sonus นะ มีปุ่มสวิตช์อยู่บนด้านบนนะครับแล้วก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ นะด้านหน้าเป็นไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้สามารถเปลี่ยนไฟได้นะครับกดปุ่ม Reset อาร์ จี บี อยู่ด้านนี้นะอาจจะไม่โฟกัสนะครับ โอเคด้านบนมีพัดลมอีกสองตัวตัวนี้เป่าพัดลม ดูดเข้า นะครับผมนะครับจัดสายไฟด้านในให้แบบเรียบร้อยเลยนะ ข้างในโล่งๆนะครับไม่เกะกะไม่รกเลยมองเข้าไปนี่คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสบายสายตาอย่างแน่นอนมากับจอ ยี่สิบ นิ้วของ เอช พี นะครับตัวนี้เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะไม่ใช่เป็นแบบอ่าหัวแตก ไม่ใช่เป็นสายแบบ วี จี เอ ธรรมดาตัวนี้เป็นแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ภาพที่คมชัดมากกว่าเดิมนะครับในขนาดที่ หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อย ตัวนี้เป็นแบบ เอช ดี Plus เออเล่นเกมได้ภาพค่อนข้างที่จะชัดเจนนะอุปกรณ์จัดเต็มชุดให้อยู่แล้วนะครับเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi ก็จัดเต็มๆมามาดูสเปคกัน ซี พี ยู Core ไอ ห้า สามสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ speed up to ถึง สามจุดหกศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ สี่แกน สี่ thread แรม แปด จิก ตัวนี้ สี่ จิก สองตัว bus หนึ่งพันหกร้อย นะครับการ์ดจอ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สอง จิก ดี ดี อาร์ ห้า เอส เอส ดี ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ จิก ฮาร์ดดิสก์ให้อีก หนึ่งพัน จิก หรือ หนึ่ง เทราไบต์ อ่าอุปกรณ์รับประกันเต็มๆเลยนะครับตัวนี้รับประกันหนึ่งปีเต็มเออ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสเปคขนาดนี้เล่นเกม พี บี ลื่นขนาดไหนนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยถ้าที่มินไอ้มินเบียร์เล่นเนี่ยรู้สึกเป็นไงมีอาการไหม
ไม่มีก็คือชุดเนี้ย
ไม่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเอาไป stream ไปด้วยเล่นด้วยก็ได้
เออไม่มีเลย เออขนาดเล่นไปด้วยแล้วแบบ อันนี้มันย่อย่อหน้าจอได้ไหม
ทำ ได้
เฮ้ยลองเปิด YouTube สิ เผื่อแบบอยากเล่นเกมไปด้วยแล้วเปิดเพลงมันๆอะไรเงี้ย
แป๊บนึง cursor ไม่มา cursor ไม่มาเอามาแล้ว
มาไหม มันบางเกมเนี่ยกดออกจากหน้าจอแล้วมันจะเด้งเลยนะ บางเกมที่เป็นเกมออนไลน์ใช่ป่ะมันจะแบบป้องกันการอ่าอะไรนะโปร
ตัวโปรอ่าใช้ cheating
เปิดฟังเพลงฟังเพลง
อ๋อฟังเพลงอ่ะ
ฟังเพลงอันนี้นี่ฟังเพลงของเอ่อพวก อะไรนะเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์อ่ะเออมันเดี๋ยวมันจะเข้ากล้องเพลงแดนอะไรนะของ
ไม่มีก็ติด
เอ็น ซี อี อะไรนะ D อะไรเออนั่นแหละเนี่ยเรามาดูซิลองเปิดเพลงไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยอ่ะลองเล่นดูซิ
เอซี เอส
เออ ไม่ไหวแล้วใช่ไหม เออ อ่าลดเสียงสักหน่อยเอฟเฟกต์ อ่ะลองเล่นดู นี่ตั้งค่าให้เพื่อนเห็นกันสดๆเลยไม่มีเตรียมแน่นอนถ้าคนไหนถามว่าพี่ครับมาเล่นเกมไปแล้วแล้วเปิดเพลงฟังเปิด YouTube เปิด Facebook ได้ไหม ก็จะได้เห็นกันชัดๆเลยว่าเล่นได้ไม่ได้นะครับจะไม่มีการเตรียมนะอันนี้คือเปิดให้เห็นเห็นเลยเปิดเพลงไปด้วยเล่นเกมไปด้วยนะกับเกมอู้หัวแตก อ่าเป็นไงล่ะ เป็นการรีวิวแบบตรงไปตรงมานะครับผมจะได้ทราบกันเฮ้ยชนะเหรอ
นะ
โชว์เหนือเข้า YouTube ไปแล้วเข้า Facebook ได้ไหม เออเข้า Facebook เดี๋ยวตอนนี้ไอ้มีเมียเข้า Facebook ไปนะครับเพราะมันต้องพิมพ์รหัสเดี๋ยวไอ้มีเกมจะพาไปดูอุปกรณ์ในเครื่องอีกรอบนึงน่ะตัวนี้ คอย ห้า สาม สี่ เจ็ด ศูนย์แรมแปดจิกการ์ดจอ ที ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สองจิก ดี ดี อาร์ ห้า เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบจิก ฮาร์ดดิสก์อีกหนึ่งเทราไบต์นะอุปกรณ์จัดด้านในเนี่ยไล่สายไฟให้เรียบร้อยเลยแล้วก็จัดระเบียบของการตั้งพัดลมให้แบบเต็มที่เลยนะดูดลมเข้าดูดลมออกโอเคด้านหน้าสามารถเปลี่ยนไฟได้ของเคส ไอ ที Sonas อ่ะโอเคตอนนี้อยู่หน้า Facebook แล้ว Facebook กับน้าเน็กห้าห้าห้าเออ อ่าเปิด Facebook เล่นไปด้วยอ่ามีคน stream อ่ามีการดู YouTube เอ้ยดูอะไรนะดูวิดีโอ
ใช่
เปิด YouTube ไปด้วย เอ้ย พี บี เราอยู่ไหม
โย
ไปดู พี บี สิ
กำลังเข้า
มาเล่น พี บี ด้วยเออ
<laughs>
เอาให้หนักไปเลย อี พี นี้เล่นกันให้เห็นเห็นนะครับกับชุด หนึ่งหมื่นสี่พัน เล่นอุปเอ่อได้อุปกรณ์เต็มชุดแบบนี้แล้วเล่นเกมได้ขนาดไหนเดี๋ยวมีเกมขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะปวดแขนละถือนาน เอาละตอนนี้เราตั้งกล้องไปที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เราก็เข้ามาดู ในหน้าของ พี บี ไอมินเบียร์เล่น พี บี เออเล่นไปสักพักหนึ่งสมมติว่าคนเราเล่นเล่นอยู่ตอนยังไม่ตายเนี่ยมันก็จะคึกเหิมใช่ไหมเดี๋ยวดูสมมติเราเล่นไปปุ๊บเราตายเราจะมีความรู้สึกคือกูออกไปดูอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวลองเล่นกันแบบ ตามความจริงเลยนะ
อืม
เออเออ นี่ไงยิง
ยิงใครวะ
แต่สเปคนี้สามารถเล่น พับ จี Steam ได้นะครับไอ้มีเกมเคย test เรียบร้อยแล้วนะถ้าเพื่อนถามว่าเล่นเกม เอ้ยไม่โดน
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนอย่าพึ่งนะเอา
พับจี Steam เล่นไหมเล่นได้นะครับ
อย่าขยับดิ อย่าอย่าขยับมันดิ
เออ อ้าว assist ครับ เรื่องมันฮิวเองไหมพีบีไม่ไม่ฮิวนะ
ไม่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  โดน
โดนไปอีกหนึ่งครับ
อุ้ยอืม
เออตายอ่ะเอาออกไปดู Facebook ที่มีคนทักมาไหมเฮ้ยเร็วขนาดนี้เลยอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เอาเรื่อง เอาแจ็คแป๊บโฮนะครับผม อ่าเปิด YouTube ด้วยนะเปลี่ยนน้องเปลี่ยน YouTube สิ เพลงนี้ไม่มันเปลี่ยนเพลงดีกว่าอะไรเงี้ย อ่าเล่นให้เพื่อนๆได้เห็นกันแบบจริงจังเลยนะครับผมแต่ถามว่าการกระทำแบบนี้มันโอเคไหมมันทำให้เครื่องทำงานหนักไหมทำงานหนักแน่นอนเพราะว่าเปิดหลายโปรแกรมนะครับถ้า เพื่อนๆที่มี ห้องแอร์หรือว่ามีพัดลมแรงๆเนี่ยก็แนะนำเปิดอัดให้ให้มันหน่อยนะเพื่อระบายความร้อนนะครับ ถ้าคอมในราคา หมื่นสี่พัน จะเปิดประมาณนี้ก็ถือว่าได้สุดกำลังของมันแล้วเนาะไม่ใช่คอม สามหมื่น สี่หมื่น ที่จะแบบเปิดหลายๆโปรแกรมนะครับแต่อันนี้แอดมินเกมก็มาทำให้เพื่อนๆได้ดูว่าคอมหมื่นสี่พันมันก็ทำได้เหมือนกันนะแล้วก็เล่นได้ถามว่ารู้ไหมว่ามันเล่นได้แล้วมันลื่นแบบนี้แอดมินเกมไม่รู้นะคือเล่นให้เห็นเลยเออแบบสดๆร้อนๆ test กันให้ดูจริงๆ
เทกันให้ดูเลย จะจะเลย
เออ เพื่อนๆก็จะได้เข้าใจ
ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้ให้เห็นให้เห็นกันเลย
เพื่อนๆก็จะได้เข้าใจกันนะครับ ระเบิดซ้ายโอ้โหเกือบตาย เปิดเพลงได้อารมณ์นะ
เพลงจังหวะบวกพอดีเลยอะเพลงบวกอะ
เออ บวกแต่ไม่ได้ยินเสียงคนเดินไง <laughs> การยิงอย่างเดียวเลย
ออกมาหน่อย
ลุ้นลุ้นลุ้น สเปคนี้เล่นอะไรได้บ้างครับเล่นได้เกือบทุกเกมเอาเป็นว่าเล่นได้น่าจะทุกโอ้โหหัวแตก น่าจะได้ทุกเกมเลยนะเพราะว่าพี Steam มันเกมเคย test เรียบร้อยแล้วเล่นได้ด้วยนะครับไปตั้งค่าแบบที่มีเกมแนะนำเนี่ยบอกเลยลื่นๆนะ กับชุดนี้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน
เอาระเบิด
หลังๆ เคสก็สวยนะไอทีโซนัสตัวนี้เป็นเหมือนของไอเฟลถ้าเพื่อนๆได้สังเกตไอมีเกมพูดเนี่ยหรือว่ารีวิวกับเคสตัวเนี้ยไอมีเกมจะบอกว่าตัวนี้มันเป็นคือเคสหอไอเฟลนะเออสวยอยู่ไอมีเกมว่าชอบ อ่ะตั้งกล้องดูไอมีเบียร์เล่นต่อ ช่วงนี้จะให้ไอมีเบียร์เล่นเกมให้เพื่อนๆได้ดูในบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าไอมีเกม จะได้ ภาคจะได้พูดแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ได้ชมกันถ้าทั้งเล่นเองด้วยรีวิวเองด้วยมันจะ มันจะไม่อะไรอ่ะได้รายละเอียดไม่เต็มที่นะครับ
เออโยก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 ดิจิตอลดิจิตอลเหรอ
เพื่อนช่วยโอ้โหยิงโดนได้ไงวะซ้ายซ้ายอุ้ย double kill headshot โอ้ยหัวแตก
ดิจิตอลเหรอ อืมอืมมีสิทธิ์มีสิทธิ์เดียว
แต่เกม พี บี คนก็ยังเล่นเยอะอยู่นะใช่ไหม
มีแต่คนเก่ง
ใช่พอแบบเป็นเกมที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะเหลือแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยเออไปเจอแต่คนเก่งๆแบบ ยิงเอายิงเอาอย่างเงี้ย
ๆอืม
อืมอันนี้ไม่เก่งนะยิงมั่ว โดดยิงนี่ไง จังหวะโอ้โหแม่งโดดแม่งยิงตายกลางอากาศเลย
โอ้โห
จังหวะโดดยิงไม่ใช่เดฟนะ เพื่อนๆรู้จักเกมเดฟไหมถ้ารู้จักนี้ไม่อายุอายุไม่น้อยแล้วนะ
โอเคจำยิงเลยเคจำไม่ได้ด้วย
เออ พี บี รอบนี้เราไม่ได้ตั้ง standard นะ
ปรับสูงสุดหมดเลย
ลืมบอกใช่ลืมบอกเพื่อนว่าเราตั้งสุด max ทั้งหมดเลยเออความละเอียดความชัดภาพต่างๆตั้งสูงหมดเลย
เดี๋ยวจบ เดี๋ยวจะเราจะให้ดู
อ่าเดี๋ยวจบวินแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเรียบร้อยเราตายว่าแล้ว
โอ้ยมันโยกดิจิตอลน่ะ
เออหลบแบบดิจิตอล
มันหลบ มันหลบแบบดิจิตอลอ่ะโอ้โห
ถ้าคนไหนเข้าใจก็ไม่อายุไม่น้อยแล้วเหมือนกัน หลบ
ดักดักแกหมดเลย
เออหลบแบบยิงยิงยิง
เอ้ย รอก่อนเออโอ
โอ้โหหัวแตก
้ ยบ้า บ้าไปแล้ว
มันหันมายิงเราตายเลย
อืม
พี บี ก็ยังเป็นเกมที่เล่นสนุกอยู่นะไอ้เกมว่ามันก็ยังเป็นเกมที่แบบโอเคในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าภาพมันจะเป็นแบบ ในยุคยุคเก้ายุคยุคสองพันเอสแล้วกันเออ ก็ภาพก็ยังโอเคอยู่เล่นสนุกหืม
ยิงก่อนนะเนี่ย
เป็นเกมเกมแรกๆกันนะที่ยิงแล้วแบบเห็นลูกกระสุนน่ะ
อืม
เออเมื่อก่อนเกมที่ยิงแล้วเห็นลูกกระสุนนะไม่ค่อยมี เอ เอฟ ก็นี่คือยิงไม่เห็นกระสุนเลยแบบ ยิงแล้วไปเลยแต่นี้มันมีเขาเรียกว่าวิถีกระสุน
เฮ้ย
เอออุ้ยแตก
เอาใครอ่ะ
ขวาขวา
โอ้ย
เฮ้ยมีคนทักเฟซมา
นะ
นี่ไง
เออมีมีมีสองคนนะ
อะไร มีมีมีใช่ไหมเออเห็นไหมเล่นได้นะครับ
คือดูดูได้เลยไม่กระตุก
เฮ้ย YouTube YouTube มีคนทักมาไม่มีนะ เล่นได้
YouTube ทักมาด้วยอ่ะ
เออนี่ไงไอ้พวกนี่ไงคอมเมนต์คอมเมนต์
<laughs> อ่าแล้วเปิด TikTok ดูด้วย
เฮ้ยเปิด TikTok ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเอ็นมีเกมเพิ่งรู้เนี่ยว่าเปิด TikTok ใน Google ได้อะ มันจะเป็นแบบไม่ login ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเด้าแล้วเด้งแล้วเด้ง
ว่างๆเรานั่งกดไลค์ไป
เฮ้ยเด้งไปแล้ว
เอ้ย Facebook ทักมาอีก
เฮ้ยเอ้า
เอ้าเฮ้ยจบวินแล้ว
เอ้ยจบไปแล้วตายแล้วเรียบร้อย
<laughs> โอ้
ถือว่าใช้ได้ดีในระดับหนึ่ง ถามว่าตัดต่อได้ไหมครับตัดต่อได้นะครับตัดต่อได้ เออความเร็วช้าขึ้นอยู่กับ ระยะเวลาในการตัดต่อ ถ้าเพื่อนๆตัดต่อคลิปประมาณห้านาทีสิบนาที ความละเอียดเป็น โฟร์ เค หรือ Full เอช ดี เนี่ยบอกเลยว่าตัดต่อแป๊บเดียวเสร็จนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆตัดต่อครึ่งชั่วโมงหรือนานกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วตั้งค่าสูงๆก็ต้องใช้เวลานิดนึงเครื่องนี้สามารถตัดต่อได้ทั้งหมดเลยนะครับความเร็วช้าขึ้นอยู่กับระยะ เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยทำคลิปนะความยาวความสั้น แต่หลักๆนั่นคือได้หมดนะครับ เออนี่เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็น เรียบร้อยตายตายโอ้ยพอจะตายเลือดห้าร้อย
โอ้โห
เอ้ยทำไมตายขาแหกงั้นน่ะ เออ
โดนยิงโดนยิงเออเฮ้ยเพิ่งมีใครอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหขวา
มันเห็นเราแต่เราไม่เห็นมัน มีแต่คนเก่งๆ
โย โย
stream ด้วยเล่นด้วยก็ยังได้เลย
ใช่ พี บี stream ได้
ไปชุดเริ่มต้นยูทูบเบอร์พีวีได้เลยเนี่ย
อ่าเป็นชุดเริ่มต้นในการเล่นเกมไม่สูงมากแต่อย่าลืมว่าไอ้มีเกมเคยเอาสเปคนี้ไป stream พับ จี stream แล้วนะครับเล่นได้แต่อาจเฟรมไม่ได้สูงเพราะไอ้มีเกมตั้งแค่หกสิบนะครับ ถ้าเพื่อนๆบอกอ้าวจริงนะเล่นได้จริงไหมลองเข้าไปดู อี พี ก่อนหน้านี้เลยนะเลื่อนเข้าไปดูในช่อง iGame PCcom นะครับแล้วก็หาคอม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย หรือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นี่แหละที่มีเกมไป stream พับ จี stream อ่ะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ แต่แต่วันนี้เรามาโฟกัสกับเครื่องนี้กันดีกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับอุปกรณ์เต็มชุดเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้ตายจากไอ้คนอื่นเหรอตายจากเราเหรอทีเนี้ย
ใช่ให้มันขึ้นดาวอ่ะ
เฮ้ย ยิงพร้อมกันปะประมาณนี้ไหม
ไม่แน่ใจ
เอื้อ
โอ้ยมันมันมัน
เอื้อ
มันมีมันมีเกาะอยู่อ่ะยังกระพริบอยู่
เกาะเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
ตอนเกิดมันกระพริบอยู่ไงเรายิงไม่ได้เสียเปรียบ
เอาน้อยหน่าไปกิน โอ้ยเละเละ อืมยิงควันไปก่อนไม่รู้ยิงอะไร เออมันไปแล้วยิงอะไรแล้วนี่ไงแตกเห็นไหมพีบีมันมีคนเก่งๆเยอะนะ
โอ้โห
มาต่อกัน เพื่อนๆที่สนใจคอมพิวเตอร์ครบเซตครบชุดนะครับสามารถทักกันเข้ามาได้ที่ทางเพจ iGame PCcom นะครับหรือเข้ามาดูคอมก่อนได้ที่ช่องทาง Channel YouTube นะเพื่อที่จะทำการดูอุปกรณ์ต่างๆว่าได้ชุดแบบไหนแต่ตอนนี้ขอแจ้งก่อนนะครับว่าคอมพิวเตอร์ในราคาเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งเอ่อเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทหรือ แปดพัน ไปปลายๆเนี่ยสามารถทำได้ อ่าตอนนี้การ์ดจอหายากมากนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเริ่มหายากราคาค่อนข้างที่จะสูงก็เลยอยากจะ อ่าอธิบายให้เพื่อนฟังว่าตอนนี้ทางเพจนะครับรับทำแบบ เราทำแบบจัดตามงบหรือจัดตามงบที่เพื่อนๆแจ้งมาสมมติว่าเพื่อนๆแจ้งงบมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททางเพจจะทำการจัดสเปคให้นะครับจะได้เป็นแบบนี้นะจะไม่มีแบบว่าให้เพื่อนๆเลือกสเปคมาจากทางทางเพจหรือทาง YouTube แล้วก็เอาตามนั้นอันนี้ขอแจ้งว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่า
แพ้
ราคา ราคาของการ์ดจอตอนนี้มันขึ้น สองวันก่อนนะครับการ์ดจอแค่ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้นะครับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ราคา เจ็ดพันเก้าสิบ บาทขึ้นมาเกือบเกือบพันนะครับเพื่อนๆ อ่าเพราะว่าราคามันมีการปรับตลอดเวลา ก็เลยจะแจ้งว่าตอนนี้รับทำเป็นจัดตามงบนะครับเพื่อนๆแจ้งงบมาเดี๋ยวทางเพจจะทำการจัดสเปคให้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันที่ว่าตั้งค่าอะไรกันไว้นะฮะ ความละเอียดของจอเนี่ยตั้งเป็นที่ หนึ่งพันหกร้อย คูณ เก้าร้อย ตัวนี้ตั้งสูงสุดของตัวจอเลยนะแล้วก็ตัว Hertz เนี่ยเราตั้งเป็นหกสิบห้าเออแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยตั้งสูงมากนะค่า คุณภาพกราฟิกตั้งสูงมากแล้วก็ เอ็กซ์ สี่ ด้วยปกติการตั้ง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สอง เนี่ยจะทำให้กินสเปคสูงๆกินสเปคค่อนข้างที่เยอะแต่รอบนี้เราตั้งเป็น เอ็กซ์ สี่ ก็ยังเล่นลื่นแบบสบายๆเลยนะครับ พูดง่าย พี บี ตั้งเต็ม steam เล่นได้นะครับ ตั้งเต็มที่อ่าเล่นแบบลื่นๆ
เฮ้ย TikTok ก่อน
เอ้ย TikTok มาเหรอ เออก็เล่นได้ก็ดูได้แบบสบายใจนะครับ กับงบ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะโอเค อี พี นี้ก็เล่นกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ iGame PCcom ด้วยนะครับ วันนี้ไอ้มีเกมกับไอ้เบียร์สองคนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ